สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดโลกเมืองไทยนะครับ วันนี้รายการเปิดโลกเมืองไทยนะครับ ในช่วงของเปิดโลกท่องเที่ยวผมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงานบุญเดือนสิบครับที่ชาวนคร นับถือและก็เลื่อมใสศรัทธานะครับ ทุกคนจะกลับมาที่ยังจังหวัดนครนะครับ คนที่ไปทำงานต่างแดนหรือต่างจังหวัดก็จะกลับมาในงานเดือนสิบเพื่อทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในงานครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสะพังนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมประเพณีที่งดงามของจังหวัดนครศรีธรรมราชและของชาวภาคใต้ในพิธีการชิงเปรตครับ เดี๋ยวไปดูภาพกันเลยครับว่าจะสนุกสนานและก็น่าประทับใจยังไงครับ
มาฟังเรื่องราวที่พ่อเท้าแกเล่าให้ฟังจากดินแดนปากหนังจนถึงลังเมือง
ครับหลังจากเสร็จพิธีกรรมของการทำบุญส่งแล้วนะครับ ก็จะมีการละเล่น
ปลาก็ไปด้วยครับคน
การชิงเปรตนะครับ
หัวติดมาอยู่ในวัด
ชาวบ้านตอนนี้ชาวบ้านเขากำลังเตรียมเสานะครับแล้วก็ทาน้ำมันเป็นเสาไม้หมาก
แต่ว่า
เพื่อที่จะให้เด็กนะครับได้ปีนขึ้นไปข้างบนครับแล้วก็ไปเก็บของรางวัล
เป็นยา
คนที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ช่วยกันดันขึ้นไปเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชนและก็ครอบครัวครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพการชิงเปรตกันครับ
มรดกตกทอดจากสมัยแต่ก่อนดินแดนเมืองคอนมีรำฟอนดาบควาน นัสซาเว มีซาลังดาบสีปราดพรหมธาตุคูนครนังมงนังจอแต่
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ในบรรยากาศของการ ที่เรียกว่าการชิงเปรตครับผมสักครู่หลังจากที่พระฉันเพลเสร็จเรียบร้อยก็จะมีพิธีการชิงเปรตนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นพิธีการชิงเปรตซึ่งบรรยากาศจะสนุกสนานมากครับ คุณลุงครับประเพณีบุญเดือนสิบที่เขามีการชิงเปรตมีการขึ้นเสาเนี่ยมีมานานช้านานหรือยังครับ
มีตั้งแต่บรรพบุรุษมา
มีตั้งแต่บรรพบุรุษมาคุณลุงเกิดมาตอนเด็กๆก็เห็นแล้วประเพณีนี้ บรรยากาศในอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันยังไงบ้าง
มันแตกต่างตอนที่ว่า แต่มันไม่แตกต่างกันกับเราเลย
ครับ เมื่อก่อนเป็นยังไงครับ
ก็มันจะใช้ ธรรมดาเดือนสิบนี่ก็ใช้ ประเพณีเดิมก็ใช้กัน
ก็ยังทำเหมือนเดิมขอบคุณมากครับคุณลุงครับผมครับ แล้วลาดระวังเดี๋ยวพี่ระวังหนึ่ง ตอนนี้ผมก็อยู่ในภาพบรรยากาศข้างหลังของการ ขึ้นเสาชิงเปรตนะครับ จะเห็นภาพบรรยากาศสนุกสนานมากครับ ตอนนี้น้องๆกำลังขึ้นไปเพื่อ
ครับตอนนี้ครับทีละที่ต้องเพลงนะครับ
เก็บรางวัลให้วงครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันเลยครับ
ที่แล้วพี่น้องครับ
นับเป้าเฮ ท้องทะเล
รวมกับการท่องเที่ยวของผมในรายการเปิดโลกเมืองไทยในช่วงของเปิดโลกท่องเที่ยวนะครับอย่าลืมติดตามชมรายการเปิดโลกเมืองไทยได้นะครับทุกวันจันทร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ วันนี้ทีมผมและทีมงานรายการเปิดโลกเมืองไทยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพร้อมกับชาวบ้านที่วัดสะพังสวัสดีครับ
เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2553 ที่ผ่านมา สหกรณ์การเกษตรตะปานเมืองใหม่จำกัด ได้จัดประชุมสมาชิกเพื่อชี้แจงตามนโยบายคำสั่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ 2565/2553 โดยจัดให้ชาวบ้านลงไปในชุมชนทั้ง 8 ชุมชนตามที่ได้แบ่งไว้แล้ว ในวันที่ 30 กันยายน 2553 ที่ผ่านมา
สหกรณ์การเกษตรบาลเมืองใหม่จำกัด มีนโยบาย ขอรับการจัดสรรที่ดินทำกินจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยยึดหลักแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รวมกันเปรียบเรานั้นดังพี่น้องกันอยู่ด้วยกันหลายวันความสุขสันต์จะมีทั่วไป ให้ความเมตตาความกรุณาเป็นทุนยิ่งใหญ่ให้ความรักความจริงจากใจนั้นเป็นการให้ที่ดี